ทางกระทรวงแรงงานครับได้มีการลุยจับสำหรับต่างชาติที่เข้ามาลักลอบทำงานนะครับเตือนด้วยนะครับสำหรับนายจ้างปรับหลักแสนผิดซ้ำจำคุกแน่นอนครับคุณผู้ชมครับ
อืม โอ้โฮค่ะ
ทางกระทรวงแรงงานนะครับได้เดินหน้ากวาดล้างแรงงานต่างชาติทำงานผิดกฎหมายโดยลงพื้นที่สุ่มตรวจสถานประกอบการทุกจังหวัดทั่วประเทศแบบไม่แจ้งล่วงหน้านะครับแล้วก็ไม่เลือกปฏิบัติซึ่งผลการดำเนินงานระหว่างวันที่ 1 ตุลาคม 2567 จนมาถึงวันที่ 18 เมษายน 2568 ที่ผ่านมานะครับตรวจแล้ว 38,734 แห่งดำเนินคดีทั้งหมด 1,329 แห่งตรวจสอบแรงงานต่างชาตินะครับได้ทั้งหมด 523,706 คนโอ้โหนะครับเยอะมากๆแต่ว่าก็ยังมีในส่วนที่ถูกต้องตามกฎหมายส่วนที่ไม่ถูกต้องตามกฎหมายเนี่ยถูกดำเนินคดีนะครับจำนวน
อืมโอ้เยอะมาก ค่ะ
2,575 คนโอ้โหก็ถือว่าเป็นจำนวนที่ก็ยังพอมีอยู่บ้างนะครับ
ค่ะ
ในจำนวนนี้นะครับเป็นการแย่งอาชีพคนไทยนะครับ883 คนพบมากที่สุดก็คือในเรื่องของงานเล่ขายสินค้านะครับงานตัดผมงานขับขี่ยานพาหนะแล้วก็งานนวดตามลำดับนะครับอันนี้ก็คืออาชีพที่ได้เข้ามีการตรวจค้นพบนะครับว่าเนี่ยกลุ่มอาชีพนี้มีแรงงาน
มาก ค่ะ
ต่างชาตินะครับอยู่ คนต่างชาตินะครับที่ทำงานโดยไม่มีใบอนุญาตทำงานหรือว่าทำงานนอกเหนือสิทธิที่ได้นะครับจะมีโทษปรับ 5,000 ถึง 50,000 บาทและส่งกลับประเทศต้นทางรวมถึงห้ามขอใบอนุญาตทำงานเป็นเวลา 2 ปีนับตั้งแต่วันที่รับโทษนะครับอันนี้ก็คือในส่วนของลูกจ้างนะครับที่เข้ามาทำงานก็คือว่าง่ายคือ
อืม ค่ะ
ปรับนะครับ 5,000 ถึง 50,000 แล้วก็งดการขอใบอนุญาตเข้ามาทำงานนะครับเป็นเวลา 2 ปีส่วนนายจ้างก็โดนเหมือนกันนะครับนายจ้างหรือว่าสถานประกอบการที่รับคนต่างชาติโดยไม่มีใบอนุญาตย้ำนะครับว่าโดยไม่มีใบอนุญาตนะครับเข้ามาทำงานหรือว่าทำงานนอกเหนือจากสิทธิ์ที่มีปรับ
2 ปี ค่ะ อืม
10,000 ถึง 100,000 บาทก็คือเพิ่มมาอีกเท่าตัวเลยนะครับ
อืม ค่ะ
ต่อคนต่อชาติที่จ้าง1คนหากกระทำผิดซ้ำระหว่างโทษจำคุกไม่เกิน1ปีหรือปรับไม่เกิน 50,000 ถึง 200,000 บาทต่อคนต่อชาติที่จ้าง1คนนั่นเองนะครับแล้วก็ห้ามจ้างคนต่างชาติเนี่ยทำงานเป็นเวลา3ปี
โอ้โหเขาบอกว่าปรับ10,000ถึง100,000 บาทต่อคนต่างชาติที่จ้าง 1คน
ต่อคน ใช่ครับ
ลองคิดดูถ้าจ้าง10คนล่ะ
ก็ไปเลยครับเกือบล้านนะครับ
เป็นล้านเลยไหมเนี่ยโอ้โหคือเขามีกฎหมายออกมาชัดเจนนะคะว่าการที่จะมาทำงานได้เนี่ยถ้าคุณไม่ใช่คนไทยเนี่ยคุณมาทำได้แหละ
อืม
แต่เขามีกฎหมายว่าคุณต้องทำให้ถูกกฎหมายไปจดทะเบียนไปลงทะเบียนอะไรต่างๆก็แล้วแต่นะคะคือไปทำให้มันถูกต้องเพราะว่ามันก็มีอาชีพที่บางอาชีพคือเขาเข้ามาทำโดยที่มันเป็นอาชีพของคนไทยมันเป็นอาชีพที่
ครับ
ละเว้นไว้เฉพาะคนไทยนะไม่ว่าจะเป็น
ใช่ครับ เขาก็ระบุมาแล้วนะครับในจำนวนนี้เป็นการแย่งอาชีพคนไทยเนี่ย883คนเลยนะ
การ ใช่ ค่ะใช่ถือว่าเยอะนะในจำนวน883คนเนี่ยเพราะว่างานเร่ขายสินค้างานตัดผมงานขับขี่พาหนะงานนวดต่างๆรวมถึงงานไกด์นะคะที่ตอนนี้มีข่าวขึ้นมาก็คือจริงๆแล้วคือมันเป็นอาชีพที่ละไว้เฉพาะคนไทยดังนั้นคือมันมีอาชีพอื่นที่หลากหลายสามารถไปเลือกทำกันได้แต่ต้องอยู่ในภายใต้กฎหมายที่ถูกต้องนะคะ
ครับ นะครับ
รวมถึงผู้ที่จ้างด้วย
ใช่อันนี้ต้องขอชื่นชมนะครับเพราะว่าจากการสุ่มตรวจเนี่ยคือพบแรงงานต่างชาติเนี่ยถึง
อืม
500,000 กว่าคนเลยนะแต่ว่าคือมีผิดกฎหมายเนี่ยเพียงแค่
ค่ะ
2,000 กว่าคน
อา
ก็ถือว่าอีก 400,000 กว่าคนอีก 500,000 กว่าคนนี้ก็ถือว่า ถูกต้องตามกฎหมายนะครับเข้ามาถ้าเข้ามาตามกฎหมายเนี่ยผลดีมันตามมาเยอะครับคุณผู้ชม
ถูกต้องตามกฎหมาย ใช่ค่ะเพราะว่าเหมือนเรื่องของสิทธิในการดูแลอะเจ็บป่วยขึ้นมาอย่างเงี้ยก็สามารถไปโรงพยาบาลไปดูแลไปรักษาได้เหมือนคนไทยเลยนะคะอันนี้เป็นสิทธิ์ที่เกิดขึ้นนะคะแต่พอลักลอบเข้ามา
ใช่ครับ ลักลอบเข้ามาอย่างที่บอกไปว่าโอ้โห
อืม
ค่าครั้งแรกอะครั้งแรกสำหรับนายจ้างก่อนนะ 10,000 ถึง 100,000 ต่อคนต่อคนต่างชาตินะครับถ้าครั้งที่2เนี่ยจำคุกเลยนะจำคุกไม่เกิน1ปีแถมโทษปรับเนี่ยเพิ่มมาอีกเท่าตัวก็คือ
ค่ะ นั่นสิ ค่ะ ค่ะ
50,000 ถึง 200,000 บาทนะครับต่อคนต่างชาติโอ้โหคือต่อคนนะครับย้ำว่าต่อคน
อืม ใช่ต่อคนนะคะต่อคนต่างชาติดังนั้นคือถ้าใครที่กำลังเห็นข่าวนี้อยู่ก็ประชาสัมพันธ์กันออกไปคือ ทำให้มันถูกต้องนะคะ
ใช่ครับ
เพราะว่าทุกอย่างคือประเทศไทยเราเป็นประเทศเปิดรับอยู่แล้วนะคะอยากให้ทุกคนเข้ามามีส่วนกันอยู่แล้วแต่ว่าดังนั้นต้องอยู่ภายใต้กฎเกณฑ์ภายใต้กฎหมายเพราะว่าเชื่อว่าทุกๆประเทศเขามีกฎหมายของเขาอยู่แล้วรองรับเพื่อความถูก
เปิดรับอยู่แล้ว ใช่ครับ